สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับคนบ้านนาพาเพลินเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กะสิมาพายามปลาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ใส่เบ็ดเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้า มาแต่นี้เฮาก็สิมายามเบ็ดเด้อจ้าเนี่ย มื้อนี้ได้ปลาอิหยังน้อนี่นะ ปลา ปลา ปลาหยัง หมานปลาหยังโอ้ยก็จะ มัดคักมัดแน่แท้ โอ้โห ปลากรอปลากรอพี่น้องเบิ่งหมาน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 หลังแรก เอามายามยามเช้าเด้อจ้าเนี่ย โอ้ย ดบง่ายเลย เดี๋ยวเขาวางก่อนเด้อจ้าเด้อ สิปลดปลา มาตอนนี้เขาก็สิยามไปอีกครั้ง โอ้ หางยากแน่จักหน่อย มาเบิ่งหลังนี่ เกี่ยงมาลั่น เก็บเบ็ดเด้อจ้า ตอนนี้เขาก็สิยามไปเรื่อยๆเด้อจ้านี่ หลังนี่คือสะกุงแท้ อืมเบิ่งเบิ่ง ว่าจั่งใด ว่าจั่งใดล่ะเพิ่น อ้าว อ่ากันแล้วนี่มาเบิ่งอีกหลังเด้อจ้า ปลาอีหยังน้อมัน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  มันมันมัน มันไปมันมัน โอ้ย ปลาด ดิ้นคักดิ้นแน่แท้ ปลาเขาข้อมูลหมด คุณป้าเอ้ย ออกมาตัวแม่ หมาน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  หมานปลาคอใหญ่ หมานบ่หมานบ่ เฮ้ยดิ้นดาวดาว ดิ้นดาวดาว ปุ๊บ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  ปุ๊บ เออ ปลาเข็งน้อยพี่น้องหมาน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  มันก็จะปลดยากแท้ ให้หมากเป็ดไปทางใด อ่าหมานหมานพี่น้อง เออหมานบ่หมานบ่ อู้ ปลาเข็งปลาเข็ง อืมอืม อย่าสิดิ้นแห้งแม่เฮ้ย หมานหมานพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมายามเบ็ดนำกันเด้อเช้าๆนี่ เอ้ยหลังนี้มันบ่ เกี่ยงมันลั่น อันนี้ฮักสิมาหลังสุดท้ายเด้อจ้า อันนี้เฮาสิหมานบ่หมาน จึงได้ หมานบ่หลังสุดท้ายนี่ โอ้ย เกี่ยงมันหลอนคือกันนะวะ โอ้ย มื้อนี้กะหมานสี่โตหมานสี่โตเลยจ้ามื้อนี้ มื้อนี้จั่งใดก็ขอฝากขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมด้วยจ้าเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยด้วยจ้า มื้อนี้คนนาบ้านนาพาเพลินกะขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเด้อจ้าเด้อ ขอให้สุผู้สุคน อยู่สุขสำบาย ร่ำรวย เด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อจ้า